และแล้วขณะนี้ก็เป็นเวลา
新しいモビルスーツが追加されました。
สี่ทุ่มตรง ที่ญี่ปุ่นก็คือวันใหม่นั่นแหละ แต่ตอนนี้ สี่ทุ่มเวลาไทย เซต้า ได้เข้ามาเป็นตู้ปีใหม่แล้ว โอ้โห ดูการแปลงร่างเวฟไรเดอร์ โอ้โห กราฟิกจากตู้ปาจิงโกะยังต้องอาย เออชื่อเซต้ากันดั้มหวนๆ แต่จริงๆก็เรียกว่าเซต้าแบบเลทัลก็ได้
新しいキャラクターが追加されました。
ここからいなくなれ。
แล้วก็คามิวพร้อมกับพูดว่าหายไปจากที่นี่ซะ อ่าอันนี้ไม่มีอะไรมากเลดดีโอ ช่างมัน ตู้ต้องมาก่อน
イベントが開催されていますね。
ตอนนี้ตู้ดีโอกับเซต้าก็เข้ามาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คือดีโอเข้ามาก่อนเออแล้วก็ค่อยเอาเซต้ามา เขาเรียกอะไรมาให้เปิดอีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นแผนที่ดี ที่เขาจะแบบ เก็บของดีไว้ตอน ต้นปีใหม่ สิบไขเราไม่ต้องหวังอะไรพึ่งอะไรมาก ออกมาเป็นยูนิคอร์น ยูนิคอร์นที่ไม่มีบานาด แต่มีฟวนท่อขับชินันจู ซึ่งแม่งก็หมายความว่าไม่ได้ <laughs> บอกแล้วอย่าไปหวังอะไรกับสิบตัวมาก แต่ถ้าได้มันก็จะคูลมาก ไป เริ่มกันเลย ไม่โหลดว่ะ กดดูสิ ไม่มีขึ้นเตือนอะไร งั้นก็ดูต่อไป ยูนิคอร์นมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ อ้าว บานาดมา มันก็หมายความว่าโฟนท่อนั่นก็ว่าแล้วไม่มา ไม่มีต่อ แล้วก็ทองล้วนด้วย คิดว่าจะมีรุนเลนไหม ไม่มี <laughs> อ่ะ ต่อไป แอบมีโหลดตั้งสิบห้า โหลดหนักด้วยอย่างนี้หุ่นใหม่แน่นอน โอ้แต่ไม่ขึ้นวันนิ่งว่ะ อ๋อแต่รอบนี้อาโมโรมาแทน
見つけた。
อ่ามีอาโมโร
落としてみせる。
เฮ้ยช้าก็มา เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น แต่ดูต่อว่ามี มีไซโคเฟรมแล้วก็ต่อ โอเคการันตี เอส อาร์ ละ แต่ว่าปัญหาคือจะใช่หรือเปล่ามาดูกัน โอ้โหโคตรง่าย มาแล้วครับ เซต้าแตงโม โยนปืนทิ้งแปลงร่างเว็บไรเดอร์ โหดูกี่ทีกูยังชอบ ผมชอบมากๆ พร้อมที่จะเสียบคุณทุกเมื่อ เออ นี่ได้เซต้าแล้วเฮ้ยโอ้เพิ่งเห็นว่าเวลาแปลงร่างมัน พอ เป็นหุ่นเสร็จมันก็จะ วนเป็นลูปแปลงร่างไปมาด้วย อ๋อสามสิบไข่ ง่ายๆอ่ะต่อไปก็ต้องมีคามิวด้วย หุ่นเปิดง่ายแต่คนขับเปิดยากนี่ไม่เอานะ ขอให้ง่ายปีใหม่ทั้งทีใจดีกับ คนหน่อย หมายถึงดวงนะ <laughs> ดวงตัวเอง เนี่ยเซต้ามาแล้วเซต้ามาแล้วก็ต้องมียูนิคอร์นต่อเออ เอาไม่มีว่ะ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไร ข้ามแล้วกัน ไปต่อ นี่แค่เริ่มต้นเอ้ย มีแอบโหลดมีแอบโหลด อ่าเป็นกันดั้มภาคแรก แล้วก็ต้องเซต้า เซต้าเสร็จก็ต้องยูนิคอร์น ยูนิคอร์นจัดมามีโหลดเมื่อกี้ละ อ้าว เอ้ามีว่ะนึกว่าหลอก แต่จะตรงหน้าตู้หรือเปล่า โอ้ คามิว นี่นี่แสดงว่า ตู้ปีใหม่รอบนี้นี่หมานกับเรามาก โอ้ หุ่นสามสิบคนขับยี่สิบโห easy easy จัดจัด เปิดตู้ปีใหม่รอบนี้โคตรง่าย มารอบนี้มาลองของกันดีกว่าแต่รอบนี้เราแอบไปเอาหุ่นอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ได้เปิดด้วย รอบนี้ผมเอาแค่เซต้าก็อิ่มพอแล้วครับแต่แต่ดีโอนี่มองข้ามไม่ได้นะ นี่ ดู skill lethal ของดีโอ คิดว่าจะเป็นแบบปันดาบแล้วไม่ใช่นี่เลยโดกอสเกียร์ โอ้ยท่าแม่งอลังการสัส นี่เราก็เป็นยิงทั้ง map เอาเดี๋ยวนะเพิ่งเก็บ ulti แป๊บเดียวนี่ได้ต่อหรอ อ๋อโอเคแม่งคือ skill ใช้ได้ครั้งเดียวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้มึงจะใช้อีกรอบนึงแล้วเหรอพี่ชิราโก้ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมโตไปเก็บ ulti โคตรไวเลยวะ เออขอพื้นที่ให้คามิวคุงบ้าง อ่านี่เป็น skill ปกติกัน Beam Rifle โอเค แล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้เวฟไรเดอร์ แล้วเมื่อไหร่พี่มึงจะเลิกใช้ ulti นะนี่รอบที่สี่แล้วมึงเนี่ย อ่าครับมีรอบที่สองยังมีไรเฟิลเหมือนเดิม แล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้เวฟไรเดอร์วะเนี่ย นะยังอีก ไม่ <laughs> เร่ง turn ใช้ ulti เก็บโคตรไว เฮ้ย ไม่เกรงใจคามิวคนที่อยู่ข้างๆบ้างเลยเหรอเนี่ย เออ ขอบ้างไอ้มาแล้ว Lethal Skill Wave Rider Crash โดยพลังของผู้หญิง แปลงร่างยาน ไปเลยคามิว แทงแม่ง อืม ไม่มึงจะไปเลิก <laughs> ใช้ ulti ต่อหน้าเขาอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวแม่งมาอีกแล้ว ulti <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นสังเกตว่า เหมือนเซต้ามันใจนี่ป่ะ เออมันแปลงร่างเป็นเวฟไรเดอร์ แล้วแสดงว่าใช้ ulti ก็ไม่ได้ เฮ้ยก็เหมือนในเรื่องกันดิที่แบบ พอใช้เวฟไรเดอร์ Crash เสร็จปั๊บแม่งจะกลับมาเป็นหุ่นไม่ได้ ถ้าไม่นับไอของ A New Translation นะ คือแปลงร่างทีใช้พลัง newtype ไปด้วย <laughs> หุ่นพิการเลย อยู่ได้แต่ร่างเวฟไรเดอร์โอ้แต่คุณลองดูดีๆดิดีโอแม่ง เพิ่งใช้ ulti เสร็จไปเมื่อกี้คือแป๊บเดียวมันเก็บ skill โคตรไว แต่ว่าแต่ของเพื่อนของเพื่อนดีหมดทุกอย่างนะ
招かれるべき時代に貴様は不要な存在なのだよ。
แต่ช่างเถอะเก็บเก็บแค่เซต้าพอละดีโอ เอาไว้ให้คนอื่นก็พอละ เราเป็นผู้ศรัทธาในพลังแห่งเซต้า
任務達成です。こちらが今回の報酬になります。
แต่แม่ง ใช้ ulti โคตรน่าเกลียดอะแป๊บแป๊บเก็บเสร็จแล้วเอา ขึ้น title พอดี แสดงว่ารีวันมันจะแจกตั๋วเพิ่ม รอบแรกเราได้ของไอเซต้ารอบนี้จะได้ตั๋วคนขับคามิว
ログインボーナスが届いています。
อ่า อันนี้ทีละโกเก็บเก็บหมดครบหมดละอ่านี่ไง ได้ตั๋วสิบของคามิว อ่าไปเปิดเล่นๆก็ได้ก่อนไป ไหนๆก็เอาให้คุ้มหน่อยปีใหม่
プレゼントが届いているようです。
รอบนี้
報酬を受け取りました。
เปิดน้ำขำเกิดน้ำขำเผื่อได้ เพราะยังไงเรามีทุนเอาไว้เปิดอย่างอื่นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด <laughs> เกือบเกือบไปถลุงซับเพิ่มละ ดีแล้วเกือบว่าเมื่อกี้ห้ามทันไป ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีอะไร ถ้ามันเนี่ย <laughs> นั่นแหละ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้หมายความว่าได้แล้ว
この裏切り者が
นี่โชคดีนะที่เปิดได้ในยี่สิบไขอ่ะ ไม่ได้เสียแบบการันตีครบสองร้อย โอ้หลงแสบตา ถ้าไปลองดูก็ไม่รู้หรอก นี่ได้ละ อยู่อันดับที่สองเลยยังไงก็ได้หน้าตู้ถ้าได้การันตีขนาดเนี้ย เออ สงสัยรอบนี้คามิวกับเซต้ามารักเราจริงๆว่ะทีที่ผ่านมาเปิดบานาดเปิดยูนิคอร์นนี่กว่าจะได้แทบหมดตูด ไว้ยูนิคอร์นร่างใหม่มาแล้วขอเปิดง่ายๆอย่างนี้นะขอแค่นี้แหละ ส่วนดีโออ่ะเปิดคำๆเหมือนเดิมสองตัวสองตัว อ่ารอบนี้ไม่ใจดีแล้ว สงสัยน่าจะเพราะ เฉพาะเซต้ากับคามิวหรอมั้งที่มีใจให้เรา ไอ้นักหลีหญิงจากดาวพฤหัสก็ปล่อยแม่งไป ไหนมาไหมมาไหมมาไหมเอ้ยมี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 ลุ้นมีลุ้นเซต้าละเซต้าละ แล้วก็ตามสูตรพอจะขึ้นยูนิคอร์นปั๊บอ่า <laughs> นั่นแหละไม่ได้ มาให้อยากแล้วจากไป ก็นะเปิดพอเปล่าพอแต่รอบนี้แม่งคุ้มจริงอ่ะ คือตั้งแต่เปิดลิดดี้ ที่เป็น rerun มาก็ผมก็เปิดนอกรอบมันก็ได้ในสี่สิบไข ส่วนรอบนี้ก็เซต้ากับคามิวเสียแค่เท่าไหร่เสียแค่หมื่นห้าเอง คุ้ม ปกติต้องสองหมื่นอย่างต่ำด้วยซ้ำแต่ช่างเถอะรอบนี้ด้วยการที่เราเชื่อมั่นในพลังแห่งเซต้าก็เลยทำให้เราได้ทั้งสองอย่างมาอย่างง่ายดายแล้วก็มีทุนเก็บไว้รอบหน้า